น้องเพลงแฟมิลี่
เหงือกจ๋าฟันลาก่อน
EP
EP
3
3
ตอนนี้นะคะฟันน้องเพลงนะคะได้หลุดไปแล้วนะคะ ฟันอันนี้นะคะกำลังจะตามมานะคะ
ซี่ที่8อันไหนคะ
นี่ค่ะ
ไหน
คือข้างในมันหลุด ยังไม่ทันอะไรเลยเพิ่งถอนไปเมื่อคืนเองมันจะโยกอีกแล้วเหรอ
สู้ต่อไป
มันจะหลุดอีกแล้วเหรอ No
แม่ว่าเหมือนเป็นฤดู ฟันร่วงอะ
ไม่ใช่ใบไม้ร่วงนะคะเพื่อนๆแต่เป็นฤดูฟันร่วง
ฟันร่วง <laughs> เป็นก็จะเป็นหลอรี่ สู้ต่อไปค่ะ
ค่ะ หนูมีตัวช่วย อ้าฮะ เถอะอย่างเงี้ยหนูเจ็บมากเลยอ่ะ ยังไม่หลุด
ใกล้หลุดแล้วยังคะ ไหน ตรวจสอบสภาพสิคะ เฮ้ยหลุดแน่ดึงเลย
ฟันใกล้หลุดแล้วนะคะ เป็นกำลังให้น้องเพลงด้วย เฮ้ย เฮ้ยหนูหันนะ หนูเจ็บมากเลยอะค่ะตอนนี้นะคะ
อีกนิดเดียวค่ะ
ดึงเลย
อีกนิดเดียวก็จะถึงชัยชนะค่ะ ทำไมน้ำลายชอบไหลตรงเนี่ย
ร้องทำไมคะ งั้นก็หยุดก่อน แล้วพอเราไหวค่อยมาเริ่มกันใหม่ อะไรคะ
ฟันหลุดแล้วค่ะ
ไหนมาดูสิจริงเหรอ
เนี่ยค่ะ แน่
หลอล่า
หนูว่า หมุนแล้วก็
นี่เป็นซี่ที่8แล้วนะคะ
หนูว่าหมุน
ก็ตะกี้น้องเพลงยังร้องไห้แงแงว่าเจ็บอยู่เลยอะ
แล้วก็หนูไปนอนอยู่ตรงนั้นแล้วหนูอาลิ้นหมุนไปหมุนมาหนูก็ไม่อยู่ดีๆมันก็ไม่เจ็บเพราะพ่อให้หนูกินยาพาราแล้ว แก้ปวด
ยอด
แล้วหนู หนูเลยเข้าไปในห้องน้ำแล้วก็ หมุนไปหมุนมา ก็หมุนได้แต่ว่ามันไม่หลุดหนูเลยดึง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  หลุด
เซอร์ไพรส์
แดง
แปงแปงเก่งมากค่ะ ไหนโชว์สิลอรี่
สี่